สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้ผมก็มาอัปเดต ไก่ประดู่หางดำนะครับ รุ่นที่ว่าผมมันรับมาตอนเดือนมกรานะครับ มื้อนี้ก็เป็นกำลังสิ้นเดือนครับ วันที่เท่าไหร่วะ วันที่เนี่ยนะครับ 30 มื้อนี้ก็วันที่ 30 มีนาคมนะครับ ก็จะได้อยู่ 3 เดือน นี่ เบิ่งนะครับ ไก่ประดู่หางดำนะครับ 3 เดือน ประมาณนี้นะครับ นี่รุ่นนี้ รุ่นนี้ นี่ครับ 3 เดือน รุ่นนี้น่าจะได้ประมาณโลแหละครับ ตอนนี้นะครับ นี่ที่ว่าไก่ประดู่หางดำ มข 55 นะครับ คุณอีกส่วนหนึ่ง เห็นบ่ นี่ ตัวเขาก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ไม่เบิ่ง ตอนนี้ผมก็ปล่อยออกครับ ปล่อยออกให้เขาได้มาแล่นเล่นออกจากคอกนี่ พ่อพันธุ์ ตัวนี้พ่อพันธุ์ นี่แม่พันธุ์เนาะครับเนาะ มาอัปเดตให้เบิ่งว่าโตใหญ่ปานใดแล้วนะครับ นี่ โตไวบ่ 3 เดือนเนี่ยครับ นี่ 3 เดือนเนี่ยครับ นี่กำลังจะเข้าเดือน 4 เมษา บ่แม่นตัวนี้เด้ ตัวน้อยนะครับเนี่ย ตัวน้อยนะ นี่ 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 ตัวนี้ เห็นบ่ครับ เดี๋ยวผมจะจับชั่งให้เบิ่งว่ามันได้หลายปานใดแล้ว อันนี้ในฮ่มห้านกะตากแดดเนาะ นี่ นี่ครับ รุ่น 3 เดือนนี่ อันนี้ไก่ประดู่หางดำ มข 55 3 เดือนนะครับ รับมาเมื่อต้นมกรา มื้อนี้ก็วันที่ 30 มีนาคมนะครับ โตดีอยู่ผมว่า ก็พอได้เลยล่ะ นั่นมารุ่นเดียวกันนี่ทั้งหมดนี่ พอดีปล่อยออกคอกครับ ปล่อยให้เขาเล่นเล่นนะครับ นี่เนื้อแดง เป็ดที่เห็นอยู่เป็นเป็ดลูกแอ่ง นู่นออกฟอร์มแล้วตัวนั้น ลูกแอ่งน้อยนะครับ โอเคครับผม ก็มาอัปเดตให้กันเบิ่งนะครับ